มึงเสียไปแล้ว
ไป
ทางนี้เลย ยังยังมีเลย ไปทางนี้เลย สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะให้เพื่อนเล่นเหมือนเดิม นั่นแหละครับ เอามึงจะ
เล่นโหมดอะไรดีวะ
มึงเล่นหมดนี้แหละเลือกให้แล้ว
ชีวิตจะดันดับเลยเหรอ
เออ
โอเค
แล้วมึงดู มันจะรีแรงอีกสองวัน
โอเค โอเคเล่นก็ได้วะ
กูก็เลยให้หมดนี้แหละมันดีสุดละ ถ้าเกิดรีแรง เสียป่าๆเลยนะการเล่น
Get too close,
จะไม่ ตึงนะท่านผู้ชม
you might get burned.
เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม
สาประตูคนนี้จะยอมย้ายฝั่ง
เข้าแล้วครับ
แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นผลดีสำหรับเขา
เออ
เมื่อนักเตะคนนี้ยิงลูก
โอ้ยจัดอันดับซะด้วยไอ้เหี้ย
Sure, the Yagami name lives on.
ในอนาคตก็จะมีเพื่อน ผมนี่แหละ
The young Tatsuya knows how to get things done.
มาเล่นกับผม ด้วย
โทษอีกฝั่ง
เข้าใจไหม
ผู้รักษาประตู
เพราะตอนนี้โทรศัพท์ผม พังอยู่
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ยังไม่ได้ซื้อ ใหม่
ในสภาพเดียวกับที่เพื่อนร่วมทีมของเขา
ซื้อใหม่แล้วแต่แต่อยู่กรุงเทพ
และเขาก็อยากจะให้คู่แข่ง
ใช่ครับผมผมลืมโทรศัพท์ไว้อยู่กรุงเทพครับ
ออกไปเหมือนกับเพื่อนร่วมทีม
ไม่น่าใช่เลย
ผู้ตัดสินจึงเจรจาอยู่นาน
Help me!
เพื่อนแม่งตายบ่อยจังวะไอ้เหี้ยคน ที่หมายแล้วมึงคน ไอ้เหี้ยคนจริง
เมื่อนักเตะคนนี้
เพื่อนกูยิงช่วยได้ไหมวะ
Help me!
กลัววะ
First blood.
กลัวคนจริงอ่ะแบบนั้น <coughs> เอ้ายิงตัว
ย้ายไปยิง
ทีมตัวเองทำไมอ่ะ
โทษอีกฝั่งแต่ผู้รักษาประตู
จิ้วจิ้วจิ้วปิ้วปิ้วปิ้ว
Thanks.
เขาต้องการให้
มึง reload กระสุนก่อน
ในสภาพ
มึง reload กระสุนก่อน เออ
reload แล้ว
เออ กูว่ามึงลงเถอะ กูบอกให้มึงลง
จะไม่ย้ายไปที่
มึงตายแล้ววันนี้
ผู้ตัดสินจึง อยู่นานกว่าผู้รักษาประตูคนนี้จะยอมย้าย
ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว
Help me!
ดีสำหรับเขา คนนี้
เพื่อนผมได้ตายเรียบร้อยตายแล้วผมต้องเล่นไหม ไม่รู้แต่ที่รู้ผมอยากเล่น
แต่ไม่สำเร็จ
Double kill.
โอ้โห
ฝั่งแต่ผู้รักษาประตูคนนี้กลับไม่ยอมตามไป
เออ ตอนนี้ผมจะเล่นผมอยากเล่นจบ
เดียวกับ
มึงทำอะไร
เขายิง
ทำอะไรคนกับ แฟน
I make mistakes,
มาเจอเจอกูหน่อย
but I always come back.
ร่วมทีมของเขาเหมือนกัน
เจอกูหน่อย พูดตีนตีนเหม็น
คงบอกว่าจะไม่ย้ายไปที่ประตู
มาเจอกูหน่อยมึง
เจรจาอยู่
มึงเจอปืน
รักษาประตูคนนี้จะยอมย้าย
ปืนที่อะไรของกูก็ไม่รู้ กูลืมชื่อ
เขา
ไม่ได้เล่นนาน
เตะคนนี้ยิงลูก พังเสียหายจนยิงต่อไม่ได้และผู้ตัดสินก็พยายามซ่อมพื้นสนามแต่ไม่สำเร็จจึงต้องย้ายไปยิงที่จุดโทษอีกฝั่งแต่
หนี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 
เพื่อนร่วมทีมของเขายิงพลาดและเขาก็อยากจะให้คู่แข่งยิงเข้า กับเพื่อนร่วม บอกว่าไม่ได้ แต่ผู้รักษาประตูคนนี้ก็ยังคงว่าจะไม่ย้ายไปที่
Help me.
ประตูคนนี้จะยอมย้ายฝั่งแต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นผลดีสำหรับเขา เมื่อนักเตะ สนามพังเสียหายจนเป็น ตัดสินก็พยายามซ่อม
First blood.
ต้องย้ายไป
Thanks.
ประตูคนนี้กลับไม่ยอมตามไปเพราะเขาต้องการให้คู่แข่งยิงในสนามที่เพื่อนร่วมทีมของเขายิงพลาดเขาก็อยากจะให้คู่แข่ง เหมือนกับเพื่อนร่วม
Need equipment.
Double kill. Triple kill.
มันน่าจะอยู่แบบนี้ ชนะแหมนตานี้
โอ้ยอีกแล้วมันอยู่ไหนกันวะ โอเคใช่
เล่นเจอกูไม่ตายแมท สาม นี่ผมมาเพื่อแก้แค้นให้เพื่อน อืม
Resources here.
เพื่อนผมตายเมื่อไหร่ผมแก้แค้นตอนนั้นแหละ ถ้าเพื่อนผม ผม ตายก็ผมแก้แค้นให้ ตายแน่ อันนี้ผมเล่นนะ
Good job.
ขอเล่นอีกรอบได้ไหมอืม สนุก เพื่อน คนคนคน
อยู่หลังตู้นี่
โอ้ ยเย้ย จ้า แม่ง ซัดกูอย่างเดียว
First blood.
เดี๋ยวเออเพื่อนเออมันนั่นแหละ เออมันนั่นแหละ ดีมาก ไอ้เหี้ยขนาดกูแรงแดงกูยังตายอ่ะ มันคือแรงแดงวะ
Double kill.
เยี่ยมโอเคเพื่อน มึงเล่นเลย อ่า
สาประตูคนนี้ก็ยัง
The glory is mine,
ดูกันหลายรอบแล้ว
but I still honor the
Resources here.
โคตรกากฝั่งตรงข้ามอ่ะกูเล่นละ แล้วมันทำอะไรกับโบก้าไว้รู้ไหม ก็ แอ ก็แอ
Thanks.
N L
I need glue wall.
N
ไอ้นี่คือวง มันบอกเมื่อกี้ ว่าไอ้นี่คือวง เจอแล้วเจอแล้ว
ระวัง
นอนเนี่ย
กูบอกให้
มันนอนอยู่อ่ะเพื่อน
Thanks.
ไบอามี่
First blood.
ชุบเองด้วย
ที่อะไร ลืมชื่อไปแล้ว
ฮะ
เออ ตายเหอะ
เฮียลูกซองเนี้ย มันชอบเล่นลูกซองกับกูจังวะ
ลูกสองไม่ยากเสีย
เพื่อนกูชุบแล้วนะกูก็พันยาอยู่ไม่งลูกซองกับกูอีกแล้ว
Double kill.
อ่าเป็นเหี้ยอะไรกับลูกซองกูวะ
Double kill.
โอ้ยเพื่อนงั้นหัว เล็งก่อนเพื่อนก่อนยิงเล็งก่อน
ไอ้เหี้ยมันดีชุบเพื่อนแล้วมั้ง
ปืนอะไรวะ อ๋อ
เออสามแล้ว กูไม่เล่นลูกซองอ่ะ ทีเนี้ย
The glory is mine,
กูคันเล่นละ
but I still honor the fallen.
กูเล่นปืนละ อยากเล่นอ่ะ อยากลองเล่นโหมด สี่ วี สี่ ครั้งแรก ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่าไม่รู้ เออ ไม่รู้จะโดนคนดูด่าหรือเปล่าไม่รู้ รู้เลย มาฝั่งนั้นใช่ไหม ตายเลยสิ ไอ้เหี้ยมันแอบก่อนเหรอ เออวันนั้นแหละเพื่อน
เพื่อนเราไปแล้ว
อ้าวเพื่อนตายโห
First blood.
กูว่านะกูแอบ
Help me.
ตายอยู่ไปหนึ่งคน เอ้ย โอกากูใจลูกซองไอ้กูกูใจไอ้นี่ ปืนพกยิงมันตายเลย กูว่าตายแหมเลย กูว่าตาย
Double kill.
เฮ้ย บ้านกู ตายเหม็นเลย ไม่เป็นไร
The glory is mine, but I still honor the fallen.
มา ไอ้กดปิดไอ้ ไอ้เหี้ยแล้วก็ โอ้กามึงมาเล่นเถอะ เดี๋ยวคนคนดูด่ากูเดา กูกลัว เดี๋ยวค่อยก่อน
โอ้ไอ้นี้มึงไม่ต้องนั่นก็ได้ เดี๋ยวมันก็ตายวง
กูกลัวว่ะเดี๋ยวกูเป็นกองหลังเพื่อนวะ กูกูกูรับหลังให้ก็ได้ กูรับหลังให้
Help me.
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายโหง เฮ้ยกูก็นึกว่าจะตาย ตายแม่นเลยกู กูว่าครั้งนี้มึงเล่นไม่ได้หรอกเหี้ย เล่นปุ๊บตายปั๊บเลย กูเปลี่ยนปืนวะ โอ้ยเพื่อนตายเลยจังวะ
I need to move on. First blood.
Help me!
ช่วยด้วย
Double kill.
Help me โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยม
Thanks.
Triple kill.
โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้